สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube ณภาพรไหมสุรินทร์นะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้อ้วนมีงานนำมานำเสนอเป็นงานหกตะกอหน้านางชายคลุย เป็นงานทอชั้นครูนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้ทอยกดอกหกตะกอนะคะหกตะกอเม็ดพริกไทยค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นเชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ตีกรอบสังเวียนได้สวยงามค่ะพี่ๆขาบอกเลยผ้าหนาทอแน่นค่ะพี่ๆขาท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีเม็ดมะขามออกเข้มเกือบดำนะคะพี่ๆขาด้านบนมีระยะให้ด้วยแล้วมีเป็นลายสิงห์ด้วยนะคะพี่ๆขาสวยงามมากผืนนี้ หน้านางเป็นหน้านางใบโพค่ะพี่ๆขานี่เลย หน้านางใบโพสวยมากผ้าหนาทอแน่นอบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยนะคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะกดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาททับหนึ่งค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานหกตะกองานชั้นครูนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอค่ะยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เชิงบนล่างบายสีนะคะเชิงบนล่างบายสีท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเกือบดำค่ะลายตรงกลางจะเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรนะคะพี่ๆค่ะผ้าหนาทอแน่นนุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะพี่ๆค่ะหน้านางเป็นหน้านางใบโพค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยอบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้เป็นงานลายโบราณนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกดสองแจ้งรับให้อ้วนได้เลยนะคะในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้เป็นผืนที่สามนะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานหกตะกอหน้านางชายคลุยงานทอชั้นครูนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นงานทอหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างบายสีค่ะพี่ๆเชิงบนล่างบายสีท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีขาวขาวงาช้างนะคะพี่ๆค่ะตัวท้องผ้าจะเป็นลาย เอ่อช่อดอกช่อชบาเครือเครือช่อชบานะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากสีงาช้างค่อนข้างจะทำยากนะคะพี่ๆค่ะฟอกสีได้ยากมากเลยฟอกสีจากเส้นไหมสีเหลืองทองนะคะพี่ๆค่ะมาฟอกให้เป็นสีขาวยากมากนี่ดูหน้านางค่ะพี่ๆค่ะหน้านางสุดอลังมากๆค่ะมีชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยนะคะผ้าหนาทอแน่นค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยผ้าหนาทอแน่นอบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกดสามแจ้งรับให้อ้วนได้เลยนะคะในราคา สามพันเจ็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะพี่ๆคะผืนนี้ผืนที่สี่ค่ะ เรายังอยู่ในงานหกตะกอหน้านางชายคลุยงานทอชั้นครูนะคะพี่ๆคะผืนนี้ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วเชิงบนล่างบายสีค่ะพี่ๆคะท้องผ้าตรงกลางเป็นสีงาเช้าสีงาช้างนะคะพี่ๆคะลายดอกพุดตาลหรือลายลายลายนาคีนะคะพี่ๆคะดูหน้านางค่ะ สวยสุดอลังมาก ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อย ผ้าหนาทอแน่นนุ่มลื่นพลิ้วมากๆค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดสีแจ้งรับให้น้องอ้วนได้เลย ในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททับสี่ค่ะ